พี่น้องสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางข้างสอดแจ้งค่ะ <laughs> พ่อค้ากายมาพอดีค่ะอีหยังแน่ค่ะ
ไอศครีมไผ่ทองครับ
จักบาทค่ะนี่
20 บาท
20 บาทนี่แบบขนมปังเนาะค่ะ มีรสหยังแน่นี่
มีรสปกติก็มีรสกะทิรส
อ๋ออันนี้กะทินะคะ
ชาเขียวชามะนาวโกโก้วานิลานะครับแต่ว่า
โอ้ยปุ่นให้ทายนี่เด้อค่ะโอ้อันเมิดแล้วก็มีเนาะ
ครับขายบ่ค่อยได้ดอกน้ำมันแพงครับ
โอ้ <laughs> เอาสุกๆหมานๆค่ะ
น้ำมันแพ ง ครับ
นี่สาวจงอางมานั่งอยู่นี่พอดีพี่น้องนี่นั่งอยู่เถียงนานี่ค่ะเพิ่นก็เล่นกายมาพอดีนะคะ
ขายไปให้พ่ออุดหนุนนี่เด้อครับพ่อได้เงินส่งงวดมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค่ะ
นี่ละข้างสองงวดแล้ว
<laughs> อุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะ ผู้ใดอยู่อันเขตนี้ค่ะ เขตกู่แก้วนี่ค่ะ
ใจซอยเหลือครับ
เขตกู่แก้วนี่ค่ะ ซื้อซอยกันค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับคนมันหัวหนองดอก
ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณพ่อค้าเด้อค่ะร่ำร่ำรวยๆค่ะ
ครับ